SmartRadio ชุมพรต้อนรับน้องแกรนและน้องฮั่นเดอะสตาร์ เย้ได้ยินเสียงพี่จูนชัดไหมจ๊ะ
แจ๋วครับ
ชัดเจนค่ะ
ชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยน้องทั้งสองคนแวะมาทักทายชาว SmartRadio ชุมพรไหนลองทักทายกันสักนิดนึงเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงจ้า
ค่ะสวัสดีชาว Smart Radio ทุกคนนะคะ สวัสดีชาวชุมพรแล้วก็สวัสดีพี่จูนด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะ
เหมือนกันครับสวัสดีทุกๆคนนะครับที่ฟังอยู่รวมทั้งพี่จูนด้วยครับ
คิดว่าน้องฮั่นจะบอกว่าเหมือนกันแล้วไม่ตอบอะไรต่อแล้ว
ได้ครับ ไม่ไม่มีครับมี
กำลังจะบอกว่ากินแรงน้องแกรนมากเลยนะ
ไม่ไม่ครับ <laughs>
โอเคโอเควันนี้คุยมาคุยกันเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของอัลบั้มใหม่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ เดี๋ยวนะคือปล่อยมาเนี่ยเป็นซิงเกิลหนึ่งก่อนนั่นก็คือซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ใครมันจะไปรู้ล่ะ
เออก็ใครเพลงนี้เนี่ยพี่จูนไม่อยากจะเมานะว่าเป็นเพลงสมัยพี่จูนสาวๆมาก
อ่
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันก็ยังสาวนะคะสิบแปดอยู่ค่ะคุณ
า อ๋อ
<laughs>
<laughs> แต่ก็เปิดตัวด้วยเพลงนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าอันนี้จะเป็นซิงเกิลหรือจะเป็นอัลบั้มมา
นี่เป็นอัลบั้มเลยค่ะ
นี่เป็นอัลบั้มครับ
จริงดิมีทั้งหมดกี่เพลงอะคะ
สองค่ะ ก็คือเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกเลยที่เราปล่อยมา
อือหือ
จากอัลบั้ม Live to Dance ค่ะ
ชื่อว่า Live to Dance ใช่ไหม
ผม
ใช่
ไอ้ dance เนี่ยยังพอเข้าใจนะยังพอเข้าใจว่าทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็น Prince and Princess of Dance อะไรอย่างนั้นทำไมถึงใช้ชื่อว่า Live to Dance คะ
จริงแล้วมันมาจากเอ่อคอนเซปต์ในเอ่อเรียกว่าภาพรวมของอัลบั้มมานะคะก็คือเราอยากจะนำเสนอในเรื่องของเอ่อการเต้นเป็นหลักนะคะการเต้นที่หลากหลายนะคะ
<coughs> ค่ะ อืม
รวมถึงแนวเพลงอะไรต่างๆด้วยนะคะ เราก็เลยอยากจะ ตั้งเป็นชื่อแบบนี้ละค่ะ Live to Dance นะคะ แปลตามภาษาไทยเลยก็คืออยู่เพื่อเต้น
โอ้
เพื่อการเต้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราสองคนรักในการเต้นนะคะ ก็เลยอยากจะใช้ชื่อนี้ค่ะ
แสดงว่าทั้งสิบสองเพลงนี้ขอบอกว่าเต้นกันยับเลยไหมอะ
เพลงครับ
ใช่ค่ะเต้นทุกเพลงเลยค่ะ เพลงช้าเพลงเร็วเต้นหมด
เฮ้ยพี่จูนอยู่ๆพี่จูนขนลุกเลยอะเหมือนเหมือนนั่งดูคนอวดผีเลยอะโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่คือกำลังจะบอกว่าสิบสองเพลงเต้นกันยังไงเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าพูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะว่าทั้งสองคนถือว่าเต้นเก่งมากเลยจริง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆนะคะเอาอย่างนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเพลงเปิดตัวกันก่อนทำไมเลือกเพลงของพี่เจเจตรินใช่ไหมเพลงนี้
ค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เปิดตัวคะ
ค่ะ ก็เป็นเพลงที่คิดว่ามันเอ่อมันค่อนข้างที่จะตรงกับคอนเซปต์ของอัลบั้มนะคะ ก็คือเป็นชายหญิงคู่กันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเพลงเนี่ยมันจะมีการตอบโต้ของผู้ชายและผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเพลงก็เอ่อเรียกว่าดังมากๆฮิตมากๆแล้วก็
เป็นเพลงฮิตอยู่แล้วด้วย
ใช่
อืม
ก็คิดว่าถ้าเราเอามาทำทุกคนก็คงรู้จักนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่สนุกสนานค่ะ แล้วก็เอามาปรับอีกนิดนึงนะคะ ให้เป็นตัวเรามากขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็จะใส่ sound เป็น techno dance เข้าไป
อืมพี่จูนพี่จูนถามหน่อยว่าทั้งสองคนพอจะทันยุคพี่เจไหม
ทันค่ะ
ทันครับทัน
จริงดิ แล้วแล้วเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เราจะต้องมา cover เพลงศิลปินที่แบบโอ้โหถือว่าเป็นตำนาน dance อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราก็ชื่นชมพี่เขาอยู่แล้วค่ะแล้วก็เลยเลือก
ใช่
อืม
เพลงของพี่เขามาหลายๆคนค่ะไม่ใช่แค่พี่เจเจตรินแต่ว่ามีพี่คนอื่นด้วยพี่คริสติน่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
เออนี่ไง
เยอะแยะมากมายเลย
พี่จูนกำลังจะถามว่าสิบสองเพลงเนี่ยมีมีมีเพลงคือจะเป็นเพลงเก่าแล้วนำมา arrange ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเพลงฮิตในก่อนครับก็เอามาทำเป็นในรูปแบบของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้บ้างบ้างได้บ้างไหมคะว่าเพลงไหนของใครบ้าง
ก็ ก็จะมีเพลงของน้องแกรนนะครับโอโอยที่จากเดิมเนี่ยคือพี่ทาทาเรา
อ๋อ
ผมก็เป็นอย่ามองตรงนั้นครับของพี่คริสติน่าครับผม
อ๋อจริงเหรอแล้วฮั่นฮั่นก็ร้องเพลงอย่ามองตรงนั้นเนี่ยนะ
อ่า
ใช่
ตายแล้วตรงตัวมากเลยนะคะคุณ
ความ ใช่เนาะ
คือเพลงนี้เนี่ยด้วยจากเดิมแล้วเนี่ยปกติน้องเป็นของน้องแกรนครับผม
อ่า
ค่ะ
น้องแกรนบอกว่าน้องแกรนอยากร้อง
ค่ะ
อืม
ว่าพอส่งเพลงไปทุกอย่างผ่านปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่ผู้ใหญ่บอกว่าเออให้ผมร้องดีกว่า
ใช่ค่ะโดนแย่งไป
<laughs>
แสดงแสดงว่าสองคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงที่ตัวเองอยากจะร้องใช่ไหมคะ
ก็
ใช่แล้วก็มีส่วนร่วมในหลายๆเรื่อง
มีส่วนร่วมแล้วกัน
อืมอืมอยากยกตัวอย่างหน่อยน้องการเลือกเพลงอะไรมาคะ
ก็โอโอยค่ะ
โอโอยนี่เลยนะที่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 พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นเพลงนี้คะ
ชอบเพลงนี้เพราะว่าด้วยเนื้อหาเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันสนุกสนานมากอะนะคะจะเป็นเนื้อหาประมาณว่าเอ่อเป็นผู้หญิงที่มั่นใจนะคะถึงแม้ว่าแบบคนรักจะทิ้งไปแต่ว่าก็เหมือนว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเหมือนออกแนวแบบกวนๆนิดนึงด้วยเนื้อ
ใช่
อืม
เพลงคือแกชอบมันน่ารัก
สนุกสนาน
ไม่ได้เศร้าเลยอะไรอย่างนั้น
ดี ใช่ค่ะ
เออแล้วน้องฮั่นล่ะน้องฮั่นเลือกเพลงอะไรอะคะ
แต่ของผมนะครับก็จะมีเอ่ออย่างเพลงสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยครับผมก็คือ
สุดๆไปเลยเฮ้ยเพลงเหล่านี้เนี่ยมันยุคสมัยพี่จูนมากเลยนะ
ครับ <laughs>
มีความรู้สึกว่าทำไมแต่ละเพลงที่เอ่ยขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในโสตประสาทอยู่ตลอดเวลา
รู้ว่าเดี๋ยวจะได้คุยกับพี่จูนก็เลยเอาเพลงที่เอาใจมา
เจ๋งมากเลยเจ๋งมากมากเลย <laughs> นะคะเออรู้สึกเกรงไหมอะที่เอาเอาเพลงของศิลปินเก่าๆมาร้องใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เออมันเป็นเขาเรียกว่าไงคือต้องบอกว่าเพลงแต่ละเพลงที่เลือกมาเนี่ยเป็นเพลงฮิตอยู่แล้วแล้วก็พวกเราก็อยากจะเอามาสนุกสนานอย่างพูดง่ายๆอย่างเพลงร็อกอย่างเงี้ยครับก็เอามาทำในเป็นแดนซ์ได้
เออ
ค่ะ
หรือว่าเพลงที่ผู้หญิงร้องก็เอามาเป็นผู้ชายร้องหรือก็สลับกันไปพยายามหาแปลกๆใหม่ๆครับผมแต่ว่าปรับให้เป็นตัวพวกเรา
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็พยายามฝากให้เป็นตัวพวกเราแล้วก็เราเองก็ยังเป็นแบบว่าเด็กน้อยอยู่นะคะเราเองก็ไม่กล้าที่จะแบบเทียบกับพี่ๆเขา
อือหืออือหือ
ใช่
ที่เป็นแบบซูเปอร์สตาร์สุดยอดขนาดนั้นเราเองก็
แต่พี่จูนพี่
ทำในแบบฉบับของเราให้เต็มที่ที่สุดละกันค่ะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
อืม แต่พี่จูนมองว่ามันเหมือนเป็นการนำเอาเพลงเก่าๆที่โอเคมันคลาสสิกนะแต่มาปรับเปลี่ยนให้มันทันยุคทันสมัยแล้วเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็จะได้ซาบซึ้งในเพลงที่พี่จูนเคยซึ้งมาก่อนอะไรอย่างนั้นด้วยไหม
อ่าใช่
<laughs>
เออที่เราเคยอินกันมาก่อนอะไรอย่างนี้
ค่
นะคะ
ครับ
ะ
ฝึกกันหนักไหมคะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวนะคือทราบมาว่าเต้นด้วย
ใช่ เราต้องฝึกเต้นทุกเพลงในอัลบั้มนะคะก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงฝึกซ้อมนี่แหละค่ะแต่ว่าก็
อืม ค่ะ
ทุ่มเทเต็มที่นะคะ ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัดเสียงซ้อมเต้นถ่ายปกอัลบั้มถ่าย เอ็ม วี หรืออะไรก็ตามค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนวางแผงหรือยังถ่ายปกหรืออะไรยังไงอะคะ
ก็ถ่ายอย่าง เอ็ม วี เนี่ยครับตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับก็อย่างของเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะแต่ส่วนถ้าเป็นเอ่อวางแผงอัลบั้มก็จะเป็นวันที่เจ็ดธันวาคมครับผม
อืม อืมนะคะก็ยังมีเวลาให้น้องๆได้เก็บตังค์ <laughs> เอาจริงๆนะใครที่ชื่นชอบศิลปินก็ต้องเก็บสตังค์สตุ้งสตังค์ซื้อซีดีของแท้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออนะคะพี่พิมถามนิดนึงทำไมทำไมต้องเป็นคู่เราอ่ะทำไมต้องเป็นฮั่นกับแกรนทำไมไม่เป็นคนอื่นหรือว่าทำไมไม่เป็นคู่อื่นอะไรอย่างนี้คือผู้ใหญ่เขามองยังไงว่าต้องเป็นเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อโปรเจกต์นี้เนี่ยเกิดเกิดได้เพราะว่า ทุกๆคนนะครับคือกระแสตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยครับผม
อืมค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด The Star in Concert ที่
อ๋อใช่คอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ตอนนั้นร้องเพลงรักจับใจคู่กับน้องแกรนครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนเขาก็บอกว่าเอออยากให้อยากเห็นเราสองคนมีผลงานร่วมกันอีก
อืมก็เลยเป็นที่มาของการมาจับคู่ทำอัลบั้มด้วยกัน
ใช่ครับผมทาง
ซึ่ง
เขาก็เลยจับให้เต็มที่เลย
ซึ่งลงตัวมากเลยนะคะคุณขาดิฉันไม่อยากจะเมาเต้นกันยับจริงๆเฉพาะแค่ดู teaser ของ เอ็ม วี เนี่ยก็แบบประมาณ
อ๋อได้ดูแล้วเหรอคะ
เออดูมากๆอะไรอย่างนั้นอ่ะพูดถึง เอ็ม วี กันนิดนึงอ่ะวันถ่ายเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของ เอ็ม วี มีความพิเศษมากน้อยแค่ไหนยังไง
พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะเรียกมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะคะ
อือหือ
เรียกว่าเป็น Music Dance Series นะคะ ก็คือเราจะนำสามเพลงในอัลบั้มเนี่ยมาทำเป็นมิวสิกวิดีโอตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีเพลงก็ใครมันจะไปรู้ละนะคะ
อืม
แล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
เพลงโอ้โอยเพลงเดียวของแกรนแล้วก็อย่ามองตรงนั้นของพี่ฮั่นนะคะ
หมายถึงว่าเอามา mix อยู่ในเพลงเดียวกันเหรอคะหรือว่า
ค่ะใช่แล้วค่ะ ต้องติดตามกันนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เอออีกหกวันนะคะคุณ
อ่า
ใช่ค่ะ วันพุธหน้าก็จะได้ชมกันแล้วนะคะ
อ่า
เราเองก็ใจจดใจจ่อตื่นเต้น แล้วก็รอดูพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
ใช่ รอดูพร้อมกันเลย
เดี๋ยวพอจะเล่าได้ไหมว่า เอ็ม วี มันเป็นยังไงพอเล่าพอจะเล่าให้คุณผู้ฟังชาว Smart Radio ได้ฟังได้ไหมเออเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย ก็เอ่อจริงๆแล้วก็คือเนื้อหาใน เอ็ม วี นะคะ ก็เป็นเหมือนว่ากลุ่มผู้ชายผู้หญิงที่รักในการเต้นเนี่ยเขามาเล่นตู้เกมกันเป็นแบบตู้เกมเต้นอย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่าง
ดูเกมเต้น
ค่ะ
เงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวละครในเกมนั้นอย่างเงี้ยนะคะ
ตัวละคร
แล้วเขาก็เลือกกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเลือกแกรนกลุ่มผู้ชายเนี่ยเลือกพี่ฮั่น
อือฮึ อืม
เราสองคนเนี่ย
ใช่
ออกมาเลย ออกมาเต้นด้วยกันเลยในตัวจริงออกมา
ตัวจริงออกมาเต้นด้วยกัน
โอ้ยเหมือนลักษณะ battle นะคะใช่ไหม
ใช่ครับผม battle กัน
เป็น battle ค่ะคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเป็นการ battle ของ
อืม ถ้ายากเยอะด้วยนะคะคุณผู้ฟังค่ะดิฉันอยากจะมาว่าดิฉันเห็นมาแวบแวบ
แต่ว่าถ้าง่ายๆก็มีนะครับ
<laughs> แสดงว่าสลับคลักเขากันไป
เออคิดท่าครับพี่ choreograph คิดท่าแล้วก็คือเราก็มีไอเดียว่าอยากให้ทุกคนที่ได้ดูเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเต้นก็เลยมีท่าที่แบบเป็นท่าง่ายๆทุกคนจะได้เต้นได้ด้วย
อ่า อืมเอาไว้เป็น step เวลาไปดูคอนเสิร์ตเนาะเพราะว่าคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยมันต้องมี
ใช่ครับผม
step ร่วมด้วยอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ เออดีใจไหมมีเพลงของตัวเองเป็นเรื่องเป็นราวแบบเป็นอัลบั้มแบบเต็มๆแล้วก็ทำด้วยกันอย่างนี้
ค่ะดีใจมากค่ะแล้ว
ไปมากครับผม
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าเราเองก็มีส่วนร่วมในหลายๆด้านนะคะเราเอง
ค่ะ
ใจที่พี่ๆเขาก็นำตรงนั้นมาแบบเอ่อปรับใช้นะคะซึ่งเราเองก็ภูมิใจค่ะว่าเอ่อในอัลบั้มเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีความคิดของเราลงไปด้วยค่ะ
จากก่อนหน้านี้น้องแกรนเคยมีอัลบั้มแล้วใช่ไหมคะ
เออยังไม่มีเลยค่ะ
เป็นรวมกับเพื่อนเนาะ
ค่ะเป็นอัลบั้มรวมรวมซิงเกิลอะไร
เออนะคะแตกต่างกันไหมอะกับกับเวลาร้องเพลงอย่างนั้นกับมาทำอัลบั้มกับน้องฮั่นอย่างเงี้ยค่ะ
แตกต่างกันมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเอ่อเอ่อปกติแล้วการทำงานเพลงเนี่ยจะปล่อยเป็นแต่ละซิงเกิลซิงเกิลไป
อืม ค่ะใช่
นะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยออกมาเป็นอัลบั้มเป็นหลายๆเพลงชุดใหญ่เลยนะคะแล้วก็เราก็จะต้องเอ่อมีการอัดเสียงซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกๆเพลงเนี่ยค่ะก็ตื่นเต้นค่ะดีใจมากที่แบบนี้เป็นอัลบั้มเป็นของตัวเองค่ะ
อืม แล้วน้องฮั่นล่ะคะน้องฮั่นรู้สึกยังไงบ้างทำงานร่วมกับน้องแกรน
ต้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่
อืม
ได้มีอัลบั้มแล้วก็การทำงานร่วมกับน้องแกรนน้องแกรนเป็นน้องที่น่ารักเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตั้งใจทำงานอย่างจริงจังไม่ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนหรือว่าอะไร
เฮ้ยเขามีบาดเจ็บกันด้วยเหรอนี่เขาทำอะไรกันเขาเต้นกันหรือ <laughs> เขาลบราค่าฟันกันหรือยังไง
อ่าไม่คือซ้อมครับพวกเรา
เออ
ถ่าย เอ็ม วี อย่างเงี้ยเราก็ถ่ายกันสองวันแล้วก็เต็มแทบสองวันนี้แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งสองวันเลย
โอ้โหพอถ่ายเสร็จนี้แบบเรียกว่า admit กันได้เลย <laughs> ถึงขนาดนั้นไหม
จริงค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
เต็มที่มากๆค่ะก็คือจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยเนาะแกงกับพี่
เออ อืม
ใช่
ฮั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เต็มที่ค่ะ
แต่ก็ถือว่าสนุกใช่ไหมคะทำงานร่วมกันเนาะ
สนุกค่ะมีความสุขมากจริงๆกับการที่เราแบบได้ทำงานเพลงใช่จริง
ครับสนุกครับ ได้ทำงานที่เรารัก
แล้วมีอัลบั้มเป็นแบบเต็มเดี่ยวสมัยยุคนี้สมัยนี้ไม่ค่อยมีอัลบั้มแบบเต็มๆนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเองก็ดีใจนะคะที่เรียกว่าต้องขอขอบคุณกระแสจาก
ครับ ทุกๆคน
ทุกๆคนมาก
อืมค่ะ
ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอัลบั้มนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นค่ะน้องๆที่ติดตามเอ่อเชียร์ชมทั้งน้องแกรนแล้วก็รวมไปถึงน้องฮั่นเนี่ยก็อย่าลืมนะคะอุดหนุนด้วยฝากอัลบั้มกันดีกว่าไหมสำหรับเพื่อนๆที่เขาอยากจะดาวน์โหลดเพลงเพลงเปิดตัวเพลงนี้เลยก็ใครมันจะไปรู้ล่ะเนี่ยมีดาวน์โหลดหรือยัง
ค่ะ
มีนะครับ
ค่ะนะคะก็ต้องดาวน์โหลดกันนะคะดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าแล้วกดโทรออกนะคะสำหรับเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะนะคะซิงเกิลแรกจากอัลบั้มของพวกเรานะคะ Live to Dance นะคะ
อืมนะคะ
สำหรับใครที่ถามถึงเรื่องเอ่อวางแผงนะคะวางแผงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มิวสิกวิดีโอนะคะยี่สิบแปดนี้นะคะได้ดูกันแน่นอนเลยนะคะ
ครับผมและที่สำคัญนะครับคือวันที่สิบสี่ธันวาเนี่ยก็จะเป็นการแถลงข่าวเปิดอัลบั้มนะครับแต่ว่าการแถลงข่าวนี้เนี่ยเป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็นมินิคอนเสิร์ต Live to Dance ของพวกเราสองคนครับผม
โอ้เขาจะแถลงข่าวที่ไหนคะคุณหา
เอ่อที่มูลสตาร์ครับ
มูซาซี
มูนสตาร์เหรอโอ้โหบรรยากาศให้มากคุณเหมาะมากที่จะ dance นะคะคุณ
มา มาตื้นมามันกันได้เลยครับแล้วก็อยากจะเตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับรองเท้าผ้าใบจัดมาเต็มที่
เออ อ่าเห็นบอกว่ามันจะเป็นธีมปาร์ตี้แบบประมาณว่าต้องแต่งตัวกันอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าไง
ครับก็คืออยากให้ทุกคนแต่งตัวอะไรมาแบบว่าเต็มที่เลยมาสนุก
อืม
เป็น feel แบบมาสนุกเต็มที่เลย
อ่านะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวนะคะแล้วก็ขอให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จกับอัลบั้มนี้แล้วก็อัลบั้มต่อๆไปกันด้วยก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้ช่วงท้ายละจะฝากอะไรถึงชาว Smart Radio ชุมพรกันบ้างคะทั้งสองท่านเลยนะอ่ะน้องแกรนก่อนเลย
ต้องขอขอบคุณชาวชุมพรทุกคนเลยนะคะที่เอ่อให้การต้อนรับที่ดีเสมอเลยนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับผลงานล่าสุดนะคะอัลบั้ม Live to Dance นะคะแล้วแกรนเองก็จะขอสัญญาว่าแกรนและพี่ฮันเองก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อทุกๆคนเลยค่ะ
อืมน่ารักมากเลยนะจ๊ะน้องฮั่นค่ะ
สำหรับเพื่อนๆชาว Smart Radio นะครับถ้าใครอยากจะสนุกสนานหรือว่ามีอารมณ์แบบว่าอยากเต้นอะไรแบบนี้ก็โทรเข้ามาขอเพลงกับพี่จูนแล้วก็รบกวนพี่จูนเปิดให้ด้วยนะครับ
ขอขอมาหนึ่งสายหนึ่งรอบเดี๋ยวพี่จูนจัดให้สิบสองรอบเลย
โอ้โหจริงนะครับสัญญาแล้ว
<laughs> บ้าพลังนะ
<laughs>
อ่า
ครับผมยังไงฝากด้วยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งน้องแกรนและน้องฮั่นมากเลยเดี๋ยวมีโอกาสคงได้ร่วมกิจกรรมกันเนาะ
ได้ครับผมยินดีครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
จ้าขอบคุณมากเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ